ขอบคุณครับขอบคุณท่านผอ.ด้วยนะครับผมแล้วก็นะครับสำหรับท่านที่ติดตามของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะครับวงดนตรีก็เดี๋ยวอีกคงไม่นานเนาะนะครับน้องต้นข้าวก็จะเป็นแม่ทัพที่ดีให้กับพวกเราแล้วก็ชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาบทเพลงต่อไป
ค่ะ
นะครับจูบแล้วลาครับ
เชิญรับฟังค่ะ ลม จูบลูกไม้ข้าวรวงจะเม็ดข้าวร่วง ทำอกสู่ใจเสียว นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียวหนุ่มในเมืองมาเกี่ยวแล้วขอจูบที พอ จูบเราแล้วก็ ลา บอกฉันเพียงว่า เขาจะไกล พอ นับวันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบฉี่ ไม่มีแม้ เงา มองข้าวลอยเรียว ลมไล่จูบราวเกลียวเสียวพอแก้มสาวเรา เขาเอียงหน้าแอบ แนบตรงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซา ว่ายังเราเท่า ฟ้า พอ เจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลั่น ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลา ไป ลา ขอบคุณค่ะ มองเจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลั่น ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลา ไป ลา
เสียงเพลงจบปรบมือให้กับน้องต้นข้าวหนึ่งครับผมจูบแล้วลา
ขอบคุณค่ะ จบแล้วบทเพลงจูบแล้วลาค่ะ
หวานไหมจ๊ะ หวานอยู่แล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ